หากมีลักษณะเฉพาะทั้งด้านรสชาติความประณีตงดงามและความคิดสร้างสรรค์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบทอดมาช้านาน ท้องถิ่นสืบทอดมาช้านาน ใกล้เคียงกันอยู่บ้าง
ได้ด้วยเหรอ จริงเหรอร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
มันมันเริ่มยังไงนะคะหนูลืม
เอ่ออยู่กับตัวเองในวันที่เงียบเหงา
ฉันเฝ้ามองเห็นผู้คน
พี่โยคะหันไปมองดูพี่ก้อยหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะเจ้า เปิ้ลฮักตัวเนอร์ เอ้ยบ๊ายบาย
โดยเฉพาะผู้หญิง เขาชอบมาก
หนูแข็งแกร่งค่ะ พี่ค่ะเออ อย่าทำเขาเลยนะไม่เอาแล้วไม่อ้อนแล้วขอไหว้ บอกว่ารู้จักออนแต่ออนแต่ออก
เอากี้เพิ่งบอกชอบอ้อน
อันนั้นมันครั้งที่แล้ว อย่าหลอก อย่าหลอกหนูจีเนียส หนูจีเนียส ออน เพราะออนออนออน เพราะออนนี่ออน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 
อุ้งอุ้งออนออนเป็นคนขี้อ้อน อุ้งอุ้ง อุ้งอุ้ง
ไม่
คะ
ใส่แว่นแล้วน่ารักดีนะเราอะกริ้วกริ้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
กิวพอกิวพอกิวพอ
What? What the fuck?
ชูนิ้วก้อยเป็นกำลังใจให้หน่อย นิ้วก้อย นิ้วก้อยอันหยองแหยง มันชอบเป็นนิ้วก้อยที่หยองแหยงเหลือเกิน <laughs> ถ้าถ้าทำให้มันตรงๆคือเราจะต้องแบบปล่อยมันนี้เลย อันนี้คือนี่มันก็มันก็จะงอหน่อยแต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือธรรมดาแต่อันเนี้ยคือแบบต้องค่อยๆปล่อยมันก็จะไม่งอแล้วเห็นไหมคะ
ขอนิ้วก้อยหน่อยไม่ได้เหรอ นิ้วก้อยหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ สู้ๆนะคะ เจอกันนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เนยจะมาโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ เป็นความสามารถที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยค่ะ พร้อมนะคะ ชิง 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 จ้างไปเล่นงานวัดได้นะคะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย
ให้คุกกี้ทำนายกัน
เสียงหนูน่ารักมากเลยอะทำยังไงขออีกทีสามทีพร้อมกันเลยนะ หนึ่งสองสาม
ให้คุกกี้ทำนายกันให้คุกกี้ ให้คุก
하나 줘? 그러면 하나 주세요 해봐.
주세요.
귀엽게.
주세요.
사랑스럽게. 깜찍하게. 멋있게.
주세요.
ไหวไหมพี่
ทำอะไร
ตัดเล็บ เดี๋ยวฉันตัดเสร็จฉันก็ไป ไม่ต้องไล่
รีบตัด
รีบตัดรีบไปอยู่แล้วคนมันไม่อยากอยู่
ใช่รีบตัดจะรีบไป
ถ้าเกิดขอขึ้นไปเป็นกรรมการกับพี่ว่านด้วยอีกคนได้ไหมคะ
อย่ามองตาเกินสามวิเดี๋ยวเราจะหลุดนะ ไปสิไปสิ จุดตัวเองก็ยอมทันใด
สร้างบ้านด้วยมือหรอไม่ไหวหรอ
ทำหน้าน่ารัก
หน้าอ้อน
ฮะ
งอนหน้างอน
เอ่อ รักนะคะ รักนะคะ
เป็นไง อร่อย
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고 아무리 말해도 화난 듯한 너의 그 표정.
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอขอร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
คะขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ
เธอชอบมาทำให้เขินเธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักขึ้นมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไปฉันก็รู้ว่าเธอน่ารักแต่ใจร้ายแต่ในตอนสุดท้ายฉันคงไม่อยากจะเสียใจ
ไม่เห็นขยับเลย
ไปเสียเธอ
อืม ไป
มันตายแล้ว
ไม่ตาย
แล้วมันจะกินข้าวกับอะไร
เออมันกินอาหารของมันเอง ไอ้บอกอธิษฐานให้อยู่รอดปลอดภัย
อือ แล้วถ้ามันตกน้ำล่ะ
อืม ถ้ามันตกน้ำเนี่ยเป็นหนูแล้ว
เธอรู้ไหม รอยยิ้มที่เธอนั้นส่งมามันทำให้ใจฉันสั่นไหว
ไปเลย
ขอได้ไหม
แล้วมันจะรู้เรื่องไงอ่ะ
ทำให้เรื่องของเราวันนั้นมันได้แค่เพียง last night ทุกครั้งที่เผลอไป
เออเราเป็นคนรู้สัตว์มันไม่รู้
เฮ้
มองตารู้ไหมเธอโคตรน่ารักเลยยิ่งเจอคำพูดหวานๆของเธอยิ่งน่ารักไปใหญ่เลย
ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้อยู่รอดปลอดภัย
สรุปง่ายๆคือน่ารักไปหมดเลยสุดท้ายคือฉันนั้นอยากให้เธอลองเข้ามารักจังเลย
มันยิ้มด้วย ไปเลย ไปแล้ว บายบาย เสร็จ
ถ้าเธอไม่รักฉันก็ไม่เป็นไร
私はシナモンです。
เป็นผิดที่ฉันเองไม่ควบคุมใจ
うん、よろしくお願いします。おやすみなさい。バイバイ。
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใครเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอขอร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักกันมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไปฉันก็รู้ว่าเธอน่ารักแต่ใจร้ายแต่ในตอนสุดท้ายฉันคงไม่อยากจะเสียใจไปเสียเธอ